เรามาเริ่มกันจากตัวนี้ค่ะ ยี่ห้อ Hemline นะคะ เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นด้ามสีขาว ปลอกตัดสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่ตัวปากกาแต้มผ้าก็จะเขียนว่า Medium Tip ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเส้นหนาปานกลางนะคะ จะมีแบบที่เหมือนกันเลย แต่ว่าตรงนี้เขียนว่า Fine Tip ก็จะเป็นแบบที่เส้นเล็กกว่าเหมาะกับงานที่ต้องการเส้นเล็กแล้วก็คมกว่านะคะ เจี๊ยบเลือกใช้ตัว Medium Tip นะคะ เพราะว่าเส้นเห็นชัดเจนค่ะ ใช้กับงานทำเครื่องหมายต่างๆได้เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองขีดเส้นกันค่ะก็จะเป็นหมึกสีฟ้านะคะที่เส้นเห็นอย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ วิธีการลบนะคะ ลบได้ด้วยน้ำเปล่าค่ะ อันนี้เจี๊ยบเอาผ้าแบบเนื้อผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็ชุบน้ำค่ะ แล้วก็ลบ ในตอนที่เราทำงานเวลาที่เราเขียนผิดนะคะ หรือว่าอยากเขียนใหม่ก็ลบ เมื่อหมึกโดนน้ำก็จะสลายหายไปนะคะ ตรงนี้หายไปละ เราก็สามารถวาดงานใหม่ได้ แต่ว่าปริมาณน้ำต้องมากพอนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวพอแห้งหมึกจะกลับมาใหม่ ให้เราเห็นเล็กน้อยตรงนี้นะคะ หรือว่ากรณีที่เราทำชิ้นงานเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้นำผ้าทั้งผืนเนี่ยไปซักนะคะ เมื่อผ้าชุ่มน้ำแล้วนะคะ หมึกก็จะหายเกลี้ยงเลยค่ะสำหรับข้อควรระวังนะคะ ก็คือไม่ควรซักด้วยน้ำร้อนนะคะ หรือว่านำไปรีดก่อนนะคะ เพราะว่าการรีดด้วยความร้อนหรือว่าซักด้วยน้ำร้อนจะทำให้หมึกตัวนี้นะคะ ติดอยู่ถาวรนะคะ ทั้งนี้นะคะ น้ำหนักของเส้นหรือว่าเครื่องหมายก็อยู่ที่น้ำหนักมือของเราที่แต้มลงไปด้วยนะคะ ถ้าเราต้องการแต้มนิดเดียว มันก็จะเป็นจุดเล็กๆค่ะ หรือว่าเราอยากได้ขีดที่มองเห็นชัดก็เพิ่มน้ำหนักมือ นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตำแหน่งกระดุมเล็กๆก็แค่จุดเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าป้องกันการเปลืองนะคะ ก็ขีดเป็นเส้นแบบประๆค่ะสำหรับใครที่อยากช้อปปิ้งอุปกรณ์เย็บปักถักร้อยดีๆมีคุณภาพนะคะ ให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pinn shop ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube Pinn Shop Thailand นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ